ใครชอบกินข้าวคัตสึด้งขออีโมจิหัวใจสีขาวหน่อยค่ะแล้วก็กด
แล้ว
save คลิปนี้ไว้ได้เลยล่าสุด
ล่า
Katsuya ที่โด่งดังเรื่อง Tonkatsu และคัตสึด้งเขาออกเมนูใหม่มาอีกแล้วค่ะปกติจะเป็นหมูเป็นไก่แต่คราวนี้เล่นใหญ่มาเป็น
ค่ะ
Hokkaido Scallop วัตถุดิบส่งตรงมาจากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นสัมผัสความอร่อยแบบญี่ปุ่นแท้เวอร์มากไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นก็ได้สัมผัสความอร่อยแบบญี่ปุ่นแท้ๆได้เลยคือเมนูที่เราสั่งมาอุ้ยสุดยอดมากอลังการงานสร้างสุดคาซีอันนี้คือคัตสึด้งหอยเชลล์และกุ้งราดไข่แค่หน้าตาก็กินขาดแล้วว่ะในส่วนของกุ้งก็คือเด้งมากหอยเชลล์ชิ้นใหญ่แบบตะโกนค่ะกินกับข้าวญี่ปุ่นหอมๆร้อนๆคือรสอร่อยมากที่ราดมามันก็จะมีรสชาติเค็มๆหอมๆเมนูต่อมาคือคัตสึด้งหอยเชลล์ซีฟู้ดราดซอสเมนูนี้เหมือนรวมมหาสมุทรมาเลยค่ะได้มาทั้งหอยเชลล์ปลากระพงแล้วก็กุ้งความซอสที่ราดมาบอกเลยว่าดีมากฉ่ำสุดทุกอย่างคือเคี้ยวได้แบบเต็มคำเพราะว่าชิ้นใหญ่มากแล้วจานนี้
วัด ได้ นี่ จัด คือ กิน ไข่ เมนู เมนู ก็ได้ แล้ว
scallop คัตสึแบบเน้นๆเลยค่ะได้มาทั้งหมด
ค่ะ
3 ชิ้นใหญ่ๆทอดมาได้ดีมากมันฉ่ำเด้งดึงอิ่มฟูแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยมากิน
เขา เอามา